สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีเกมเชาวน์ปัญญาลำดับถัดไป มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ โดยจะจับเวลาข้อละ 10 วินาที เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อคอควายค่ะ ข้อที่ 2 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่ 3 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่ 4 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อขอไข่ค่ะ ข้อที่ 5 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อขอไข่ค่ะ ข้อที่ 6 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่ 7 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อคอควายค่ะ ข้อที่ 8 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อคอควายค่ะ ข้อที่ 9 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือ ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 10 ลำดับถัดไปคือภาพใด เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือ ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกมเชาวน์ปัญญาลำดับถัดไปสนุกไหมล่ะคะ ครั้งหน้าครูกุ้งจะมีเกมอะไรนั้น ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย